พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และประเด็นสำคัญของหนังสือกิจการ สัปดาห์ที่สอง โครงร่าง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วันเสาร์ โรมันเจ็ด วันนี้เราสามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ เพราะเรามีนิมิตเดียวกันที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง นิมิตแห่งยุคสมัย อาราบิกหนึ่ง หลายคนรักพระเจ้าและปรนนิบัติพระองค์ ทว่าแต่ละคนก็มีนิมิตของตนเอง ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีทางที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ อาราบิกสอง ตราบใดที่เรายังมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องเล็กน้อย เราก็ไม่อาจมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ อาราบิกสาม นิมิตที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่การฟื้นฟูของพระองค์ คือนิมิตที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง คือการสำเร็จสุดยอดของนิมิตทั้งหมดในพระคัมภีร์ โรมันแปด คริสตจักรทุกแห่งต้องอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อการเคลื่อนไหวในวันนี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราควรพูดในสิ่งที่เหมือนกัน เป่าแตรที่เหมือนกัน สอนในสิ่งที่เหมือนกัน และมีภาคปฏิบัติที่เหมือนกัน สัปดาห์ที่สอง วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบแปด ที่ไหนไม่มีนิมิต ประชาชนที่นั่นก็จะเตลิดไป กิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบเก้า เหตุฉะนั้น ท่านกษัตริย์อัคริปา ข้าพเจ้าจึงมิได้ขัดขืนนิมิตจากสวรรค์นั้น ในวันเพนเทคอสต์ พระวิญญาณนั้นได้ถูกเทลงมา เพราะสาวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน พร้อมด้วยพวกผู้หญิงกับมาเรียมารดาของพระเยซู และพวกน้องชายของพระองค์ ล้วนอธิษฐานอย่างมั่นคงต่อเนื่อง ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระวิญญาณนั้นคงจะไม่ถูกเทลงมา หากสาวกเหล่านี้ไม่ได้อธิษฐานด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการปฏิบัติฝ่ายแผ่นดินโลก ตลอดสามปีครึ่งขององค์พระเยซูเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงตรากตรำบนตัวของผู้คนมากมาย ทว่าเมื่อถึงวันเพนเทคอสต์ พระองค์กลับได้มาเพียงสาวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่เด็ดขาดเพื่อพระองค์ สาวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สามารถมั่นคงต่อเนื่องในการอธิษฐานได้ เพราะพวกเขาได้เห็นนิมิตของพระคริสต์ผู้ถูกตรึงตาย เป็นขึ้น และเสด็จสู่สวรรค์ พวกเขาเห็นองค์พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนที่โคลโคธา หลังจากที่พระองค์ทรงถูกตรึงตายและฝังแล้ว เหล่าสาวกก็รู้สึกผิดหวัง แต่พวกเขาก็ได้มองเห็นนิมิตของพระองค์ในฐานะพระคริสต์ผู้เป็นขึ้น ในเช้าของวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้น สาวกบางคนได้พบอุโมงค์ที่ว่างเปล่า และรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ถูกตรึงตายนั้นได้ทรงเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายแล้ว และได้ปรากฏแก่มาเรียชาวมัคคดาลา ในค่ำคืนของวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาหาสาวกของพระองค์ เพื่อเปิดเผยตัวของพระองค์เองแก่พวกเขา ในฐานะพระคริสต์ผู้เป็นขึ้น เลือกอ่านข่าวสาร ในกิจการบทที่หนึ่ง ข้อสี่ถึงข้อแปด ก่อนการเสด็จสู่สวรรค์อย่างเปิดเผย องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นขึ้น ได้กำชับเหล่าสาวกให้รอรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิเดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาบนตัวท่าน และท่านจะเป็นพยานบุคคลของเรา ทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วมณฑลยูดาห์ มณฑลสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก แล้วเหล่าสาวกก็ได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จสู่สวรรค์จากภูเขามะกอกเทศ หลังจากที่ได้เห็นนิมิตนี้ พวกเขาจึงกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ขึ้นไปยังห้องชั้นบน และอธิษฐานอย่างมั่นคงต่อเนื่อง ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นิมิตของพระคริสต์ผู้ถูกตรึงตาย เป็นขึ้น และเสด็จสู่สวรรค์นี้ ได้เพิ่มกำลังพวกเขา ให้สละประเทศ อาชีพ อนาคต บ้าน และญาติพี่น้องของตน พวกเขาได้รับการช่วยให้หลุดพ้นจากตัวเองและจากโลก อีกทั้งมีเป้าหมายเดียว ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราจำเป็นต้องมีประสบการณ์เช่นนี้ หากเรายังหมกมุ่นอยู่กับสถานการณ์ อนาคต และเป้าหมายของตนเองแล้ว เราก็ไม่มีทางที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ หากเราจะทำงานร่วมกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราก็ต้องมองเห็นนิมิตของพระคริสต์ผู้ถูกตรึงตาย เป็นขึ้น และเสด็จสู่สวรรค์ อีกทั้งถูกช่วยให้หลุดพ้นจากตัวเอง และจากโลกอย่างสิ้นเชิง แม้การปฏิบัติในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะปลดปล่อยข่าวสารหลายตอนเกี่ยวกับการก่อตั้งหมู่พลังชีวิต แต่ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นห่วงว่าบรรดาวิสุทธิชนและผู้นำพาในคริสตจักรต่างๆ ยังไม่ได้มีภาคปฏิบัติของหมู่พลังชีวิตอย่างเพียงพอ การมีพลังชีวิต คือการมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยกิจฝ่ายวิญญาณ หากเรากลายเป็นผู้ที่มีพลังชีวิตแล้ว การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะมีอนาคตที่สว่างไสว การฟื้นฟูไม่อาจถูกล้มล้างได้ เพราะว่าการฟื้นฟูนี้ก่อสร้างขึ้นบนหลักความจริงในพระคัมภีร์ และถูกก่อสร้างขึ้นด้วยพระคริสต์ในฐานะที่เป็นชีวิต หลักความจริงและชีวิตเป็นสิ่งที่ค้ำชูการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูจึงเป็นสิ่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง และไม่อาจถูกทำลายได้ ถ้าจะให้การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีแรงพุ่งทะลุ เราก็ต้องมีการฟื้นฟูความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในพันธสัญญาเดิม มีผู้วินิจฉัยคนหนึ่งชื่อคิดโอน และเขาใช้เพียงสามร้อยคน ในการจัดตั้งกองทัพเพื่อต่อสู้ในสงคราม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกเขาด้วยว่าอย่ามีคนมากเกินไป เราไม่ได้มีภาระในการปลุกระดมให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่ง ภาระของเราคือการเป่าแตรให้บุตรทั้งหลายของพระเจ้าทราบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำลังทำอะไรในวันนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำลังร้องเรียกวิสุทธิชนที่รักของพระองค์ คือเหล่าคนเหล่านั้นที่ยินดีถูกนำกลับสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อออกไปสู้รบ